แค่แม่เรียกกัญชาแล้วน่าเครียดแล้วออกมานี่เด้ออกมานี่เด้ อะไรโอ๊ยอะไร อะไรทำอะไรผิดมา ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่านั่งลงนี่คุยกันก่อน ทำอะไรผิดมาหรือเปล่า ฮะไม่ได้แล้วเนี่ยทรงนี้เนี่ย ทำอะไรผิดมาหรือเปล่า ฮะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่าฉี่หน้าห้องน้ำหรือเปล่า ไม่ไม่มีคิ้วไม่เลิกลักฉี่ห้องเก็บของหรือเปล่า ฮะ ทำอะไรผิดมาหรือเปล่าไม่มีนะหน้านิ่งนั้นแม่แม่หน้านิ่งนะแล้วทำอะไรมาเป็นอะไร ฮะเช็ดหน้ายังอุ้ยเช็ดหน้าให้ยัง อุ้ยเช็ดหน้าให้ยังสวัสดีครับก่อน อ๋อสวัสดีครับตื่นมาแล้วมาสวัสดีแม่แม่นะลูกนะเก่งมากลูกไหนหอมทีดิหอมได้ไหม ดู ดูดูบ่นบ่นบ่นอะไรบ่นอะไรนี่เดี๋ยววันนี้เฝ้าบ้านเลยนะเดี๋ยวแม่บอกให้เฝ้าบ้านนะแม่แม่ดูหน้าเขาจะเปลี่ยนไปนะคะกัญชานั่งลง เดี๋ยวแม่คุยก่อนวันนี้เฝ้าบ้านเลยนะ เฝ้าบ้านนะ เฝ้าบ้านนะเดี๋ยวแม่มาโอเคไหม เฝ้าบ้านนะ โอเคไหม ฟังนะคะฟังแต่ไม่โอเคนะหูฟังกัญชาเฝ้าบ้านนะ เดี๋ยวแม่มาแป๊บเดียว ดูมีเสียงเฝ้าบ้านนะ ไม่เคยยอมเฝ้าบ้านนะกัญชาไม่เคยยอมเฝ้าบ้านนะคะ เฝ้าบ้านนะได้ไหม ได้ไหม ไม่สนใจเฝ้าบ้านไม่ต้องไปวันนี้เฝ้าบ้าน หนีเลยหนีเลยมานี่เลย เฝ้าบ้านนะวันนี้ เฝ้าบ้านนะ ไม่ยอมนะคะแม่แม่เฝ้าบ้านนะ นั่งลงก่อนรักแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้ไปด้วยรักแม่ก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงรักแม่ก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงรักแม่ก่อนดูไม่นั่ง ดูไม่นั่งด้วยนะไม่นั่งด้วยนะไม่ยอมไม่นั่งด้วยนะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนรักแม่ ดู นั่งลงก่อนดินั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆแล้วค่อยรักแม่ดู รักแม่ โอ้ยอุ้ยมาแล้วกลัวอุ้ย โอ้รักแม่อุ้ยมาอุ้ยมาให้อุ้ยจัดการโอเคโอเคไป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 กับแม่โอ้ไปกับแม่ไปไป